เข้ามา
สวัสดีค่ะ พี่น้องลูกข้าวเหนียวขึ้นทินจ้า พ้อกับแม่นิ้งอีกแล้วค่ะมื้อนี้ พี่น้องจ้าแม่นิ้งพาพี่น้องเข้าป่าค่ะมื้อนี้ เข้าป่ามาหยังวะติเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่พลอยสวัสดีจ้า
อู้ยเก่งจริงๆเลย
นี่เลยค่ะพาพี่น้องมาหยังติ มาเก็บบักกะบกค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้ นี่หมากกะบกงัวกิน มันหลอนแล้ว หมากกะบก หรือว่าอัลมอนด์อีสานเนาะพี่น้องเห็นเด้
บักบกไม่ใช่เหรอเขาเรียก
เออบักกะบกบักบกก็ได้เอ้าซะ แล้วแต่สิเออ ค่ะ นี่เด้พี่น้องจ้าโอ้ย เก็บเอาเก็บเอาเลยพี่มีเห็นบ่นี่เอาลูกที่มันไม่แตกเด้อลูกถ้ามันแตกมันจะเน่าเด้อ
ลูกแบบไหน
นี่ลูกที่มันปิดมิดชิดนี่เห็นไหม
หมายถึงลูกมันอะแบบนี้
นี่ไงแบบนี้ไง ดูตัวอย่าง ของแม่เลย โอ้ย มาเก็บบักกะบก พี่น้องคะ
นี่แบบนี้เหรอเนี่ย
<laughs>
แม่แบบนี้เหรอดูให้หนูหน่อย
เลขออกแล้วหมานบ่ค่ะพี่น้องคะ วันนี้วันหมานเด้ มีเอาคุมาเลย
แม่แบบนี้เหรอเนี่ย
ฮะ ใช่ แม่นิ้งบ่หมานดอกพี่น้องเอ้ยแต่แม่นบ่มีบุญวาสนาคักค่ะ ก็ยังว่า <laughs> ทะเบียนรถอันรถไถพญวุฒิออกพี่น้องจ้า อัน รถจมเนาะเพิ่นก็ปกติแบบถ้ามีเหตุน่ะรถไถมันสิออก ถ้ามีเหตุเกิดขึ้นกับเพิ่นน่ะรถไถเพิ่นก็สิออกเลขให้ ป้ายทะเบียนรถ6172แม่นิ้งละซื้อเอาซะ61 <laughs> พี่น้องจ้า72บัดบ่ซื้อเพิ่นว่ามันออกแล้วนะออกดู คนบ่มีบุญเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งค่ะ ซื้ออัน61ว่าซั่นบ่ได้ซ้ำ จะแม่นเป็นคนบ่หมานคักค่ะ มาเก็บบักบกนี่แหละค่ะพี่น้องไปขัวกินกับข้าว ให้บอกอยากซื้อลอตเตอรี่นะติ จมปั่นพี่น้องฟังแล้วบัด นี่ค่ะ โอ้ยพี่มี่เยอะอยู่นะพี่มี่ พี่มี่อยากกินค่ะก็เลยมาเก็บพี่น้อง เก็บไปก็ไปพาแล้วบัดนี้ นี่เด้บักกะบกเนาะ บักกะบกจากธรรมชาติ
แม่หนูหลงป่า
ฮะ
หลงป่า
ลงไปอีกน้องอยู่ไหนล่ะ
ก็อยู่กับ แม่ทุกคนไปไหนหมด
โอ้แม่ไม่รู้ค่ะ เขากลับบ้านแล้วมั้ง
ใครพากลับ
พี่เตยไง โอ้ยุงเด้อพี่ จ้า โอ้หนูก็เดินหนีเลย นี่เอาจักหน่อยนะลูกเนาะไม่ต้องเอาหลายดอก เก็บใส่กันได้จังสิได้หลายไว้สันคำอยากได้หลาย นะคะพี่น้องเห็นเดี๋ยวเพิ่นก็อยู่แบบนี้ละ เฮาก็เก็บเอาเก็บเอาโลดนี่
หนูจะวิ่ง
หน่วยแดนเป็นตาเน่าบ่ต้องเอาเด้อพี่มีเอ้ยมันเอาเมื่อกับ พระอุ๊ยระวังกิ้งกือเด้อเปิดใบไม้ขึ้น
กิ้งกือคืออะไร
38บ่
แม่แค่นี้ก็พอบินบักกลับ
พอแล้วบ่ลูก
หนูไม่ได้เปิดใบไม้นะ
แม่ก็เปิดอยู่ละ
กิ้งกือคืออะไร ไส้เดือนเหรอ
แม่เตยตัดหญ้าพอยัง บอกแม่เตยหน่อยลูก38โซกันเรื่องเลขได้ค่ะพี่น้องอยู่ในป่า หมู่กับอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะห้องมาใส่กันพี่น้องเอ้ย อะไรเธอ เออ
แล้วฝากกูซื้อกูว่าสิว่าบ่ซื้อให้เราอยู่
ซื้อให้เล่าโลดเฮ้ย
พาไปนั่งรถไถปะ ไปนั่งรถไถนู่นไปนู่น
ใครอยู่ยังได้อยู่
ลงไปเมื่อกี้นี่เห็นกันเลย
เกือบได้เครื่องซักผ้าใหม่เนาะเฮ้ย
ไปเยี่ยมอยู่รถไถ
ต่อยมันเน่าอยู่บ่เฮ้ย
นิงหรือมึงสิไปเก็บเอาต้นน่ะนิง
ไม่ต้นนี้ก็ได้
มันลูกเล็กต้นนี้เนี่ยทีเดียวมาทายในกระสอบนี่
สมาเอาหลายเถอะอัน
ลงมาพันฝากกระสอบ
มันเน่าอยู่บ่เฮ้ย ไอพี่มันอยากกินแหมเฮาก็เลยมาเก็บ มันเขียวขอดเฮาเถอะเด้คุณแม่เร็วหน่อยเพื่อนเขาไปหมดแล้วมันวะ ข้าไปปลูกต้นไม้อยู่มันเน่าบ่เฮ้ย
โอ้ซื้อต้องโดนเด้อแต่ในซ้ำอยู่นี่เลย บ่ทันละเน่าดอกค่ะกะโลน ป้าไปขี่รถไถกับแม่ปะไปรอแม่นิ้งอยู่รถไถ
พ่อหรือตี้หยานะ
ไปไปไป ไปรอแม่นิ้ง มาเล่นตรงนี้
แม่หนูอยากไปเก็บต้นอื่น
อ๋อ นี่เด้มาเก็บทำไมเนี่ย มีเราผ่าออกนะมันก็ได้นิดเดียวเองได้ข้างในมันนะ หนูจ๋า
ก็ไม่ลูกเล็ก
ใช่
ทำไมเราไม่ไปเก็บลูกใหญ่
ที่ไหนล่ะลูกใหญ่นี่แหละเก็บเอานี่ล่ะ
แม่จ๋าบอกให้
ถ้าหนูช่วยแม่เก็บป่านนี้เนี่ยมันจะได้เยอะแล้วนะคะคนดี โอเคไหมคะ ยุงด้วยลูกขยับบ่อยๆ
มันกัดไปแล้วนี่นา เอาสามลูกเลย
อืม
แม่ ทุกต้นคือต้นบักบกหมดเลยเหรอ
ไม่ค่ะต้นใหญ่ๆเด้อมันค่อยมีลูกกระบอก
มันเป็นผีเสื้อด้วย แม่หนูรู้สึกเหมือนมันคล้ายๆถั่ว มันเก็บได้ในฤดูอะไร
ถั่ว อะไรคะ
ฤดูฝนเหรอ แม่ตอนนี้ยังอยู่ฤดูอะไรเนี้ย
ฤดูฝนค่ะ ปลายฝนไงคะลูก
ฤดูต่อไปก็ฤดูหนาวเหรอ
ถูกต้อง
แล้วก็หน้า แล้ง
ใช่
แม่ว่าเท่านี้พอกินยัง
พอยัง
ไม่ หนูอยากอยู่ต่อ
ฮะ
หนูอยากอยู่ต่อ
ระวังยุงกัดนะจ๊ะคนสวย มันหลายอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันต้องเคลียร์ มันก็หลายเติบเด้
แม่
น้องแหวนพลอยไปไหนล่ะ
ไม่แหวนเหรอ มันไปเล่นกับ
พ่อน่ะไม่รับโทรศัพท์แม่เลยนะ
ใช่ ทำหนูขอ
นี่เลยค่ะ หลายอยู่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในกระสอบค่ะ ยายเพิ่นเก็บไว้ เป็นป่าค่ะอันนี้ อู้เวลาเห็ดปวกออกเนี่ยพี่น้องค่ะ นี่เด้อ เนี่ยค่ะพี่น้อง ยายเก็บไว้ในกระสอบเพีย หลายค่ะ หลายแน่ เออคุณน่ะ โอ้ยเฮ็ดได้15เบิดค่ะพี่น้องนะ อัลมอนด์อีสานหรือว่าบักกะบกค่ะ เมืองไทยวิวรอบข้างให้พี่น้องมองก่อน มันเป็นโคกไหมค่ะมองนี่ นี่เดี๋ยวเขาเจ้าก็ปลูกอันนี้ไว้พี่น้องจ้าหญ้าเนเปียค่ะ
สูงกว่า
ปลูกไว้ให้งัวกิน
สูงกว่าหนูตั้งเยอะ
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกข้าวเหนียวคืนถิ่นเด้อค่ะ คลิปนี้แม่นิ้งกับพี่หมีลาไปส่ำนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่บ้านเจอกัน